หน้าก็หล่อโปรไฟล์ก็ปังส่อง7ซุปตาร์แดนหมอลำ ความสามารถไม่ธรรมดา เหล่าซุปตาร์จากแดนอีสานนั้นเก่งๆกันทุกคน บางคนผ่านการประกวดจากรายการต่างๆมามากมาย บางคนนั้นก็ทั้งเรียนทั้งทำงานไปด้วย เรียกได้ว่าความสามารถไม่ใช่น้อยๆ แต่จะมีใครกันบ้างนั้น มารับชมกันเลยค่ะ อันดับ 7 เด่นคุณงามเนตร นักแสดงหนุ่มสุดร่ำสันคนนี้ มีดีกรีเป็นหนุ่มอีสานจากอุบลราชธานี แถมความสามารถก็โดดเด่นมาตั้งแต่เด็กๆ โดยสมัยเรียนหนุ่มเด่นคุณเป็นนักกีฬาปิงปอง นักดนตรีในวงโยธวาทิต และเป็นดรัมเมเยอร์ของโรงเรียนอีกด้วย จากนั้นก็เข้าศึกษาในคณะนิเทศศาสตร์ สาขาภาพยนตร์และวีดิทัศน์ มหาวิทยาลัยรังสิต แถมตอนนี้ก็ถือว่าเป็นนักแสดงคุณภาพอีกหนึ่งคนของวงการเลยก็ว่าได้ อันดับ 6 เต๋าเศรษฐพงษ์หนุ่มหน้าโอปป้าคนนี้ก็เป็นลูกอีสานเหมือนกัน โดยมีภูมิลำเนาที่จังหวัดกาฬสินธุ์และมาศึกษาระดับอุดมศึกษาที่มหาวิทยาลัยขอนแก่น ก่อนจะมาประกวดรายการ AF ในซีซั่น 8 ทำให้เขาต้องย้ายมาเรียนและทำงานอยู่ที่กรุงเทพนั่นเอง โดยปัจจุบันนี้หนุ่มเต๋านั้นก็มีความสามารถล้นมือ ทั้งร้อง ทั้งเต้น ทั้งเล่นละคร เรียกได้ว่าเก่งแบบสุดๆไปเลยล่ะค่ะ อันดับ 5 โตโน่ภาคิน นักร้องนักแสดงคนนี้เป็นหนุ่มขอนแก่น จบการศึกษาระดับปริญญาตรีด้านธุรกิจการบิน จากมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิต ศูนย์หัวหิน และเข้าประกวดในรายการเดอะสตาร์ค้นฟ้าคว้าดาวในซีซั่น 6 และขอบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งคนในวงการบันเทิงที่เจิดจรัสเป็นอย่างมาก สมกับความสามารถของเจ้าตัวมากจริงๆเลยล่ะค่ะ อันดับ 4 เต้ยพงศกร นี่ก็เป็นหนุ่มอีสานอีกหนึ่งคนเหมือนกัน โดยพระเอกหนุ่มคนนี้มีภูมิลำเนาอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญ หลังจากจบมัธยมก็เข้ามาศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยที่จังหวัดกรุงเทพ โดยได้รับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ ภาควิชาโฆษณา และเริ่มเข้าสู่วงการบันเทิง โดยการเข้าร่วมการประกวดโครงการ The Idol Project 2 โดยได้คว้าตำแหน่ง Top of the Idol มาครองไว้อีกด้วย อันดับ 3 ไมค์ภัทรเดช เป็นพระเอกหนุ่มและนายแบบสุดหล่อ ซึ่งถือว่าเป็นของดีของขอนแก่นอีกคนเลยทีเดียว ด้วยหน้าหวานๆหุ่นดีๆ เป็นขวัญใจชาวอีสานไปอีกหนึ่งคนแล้ว โดยเข้าวงการโดยการประกวด Men's Hill Guy Challenge ในปี 2011 และหลังจากเข้าวงการก็เป็นที่รู้จักมากขึ้นจากความสามารถที่เจ้าตัวมี จนกลายเป็นพระเอกตัวท็อปของช่องเลยทีเดียวล่ะค่ะ อันดับ 2 เวียร์ ศุกลวัฒน์ พระเอกหนุ่มที่ใครๆก็รู้ว่าเจ้าตัวนั้นเป็นลูกอีสานอย่างแน่แท้ เพราะเกิดที่จังหวัดขอนแก่น และสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี จากภาควิศวกรรมโยธา คณะวิศวกรรมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่นอีกด้วย และปัจจุบันต้องยอมรับเลยว่าหนุ่มเวียร์นั้นเป็นอีกหนึ่งนักแสดงชาย ที่คุณภาพคับแน่นมากจริงๆค่ะ อันดับ1ณเดชน์ คูกิมิยะ พระเอกหนุ่มอีสานสุดฮอตที่มาจากจังหวัดขอนแก่นแท้ๆอีกหนึ่งคน และเป็นคนที่รักบ้านเกิดมากๆ หากมีเวลาก็จะบินกลับไปอยู่ที่บ้านเสมอ และยังเป็นดาราที่ติดดินแบบสุดๆ แต่ถ้าพูดถึงเรื่องดีกรีการศึกษา หนุ่มณเดชน์ก็จบการศึกษาในระดับปริญญาตรี สาขาวิชาการภาพยนตร์และวิดีทัศน์ วิทยาลัยนิเทศศาสตร์ มหาวิทยาลัยรังสิต แถมยังได้รับเกียรตินิยมอันดับที่2มาครอบครองไว้ได้อีกด้วย